ใครนะคะที่จะเรียนต่อปริญญาตรีที่ประเทศจีนเนี่ย ฟังอัปเดตนี้ให้ดี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป เราจะต้องสอบ CSCA ด้วย พูดง่ายๆเลยก็คือ เราจะไม่ใช้แค่เกรดมปลายแล้วก็คะแนนสอบ เอช เอส เค แล้วเราจะต้องสอบ CSCA อันนี้เข้าไปด้วย CSCA ก็คือเป็นข้อสอบกลางที่รัฐบาลจีนนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อวัดระดับทางวิชาการของนักเรียนชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ โดยทางมหาลัยจีนนะคะ จะใช้ข้อสอบเนี่ยประกอบกับคะแนนเกรดเฉลี่ย และคะแนนวัดผล อย่างเช่น เอช เค และก็ Portfolio ในการพิจารณารับเข้าเรียนนั่นเองค่ะ แล้วทำไมต้องมีข้อสอบนี้ขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะแต่ละประเทศอะมีคะแนนที่ไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่น ประเทศไทยเนาะเราก็สอบพวก โอเน็ต หรือว่าใช้ จี พี เอ ในการยื่น ภาษาอังกฤษใช้ A level หรือว่าอเมริกาใช้ เอส เอ ที ซึ่งเขาก็เห็นว่าแต่ละประเทศอะมันไม่เหมือนกันทำให้ไม่มีมาตรฐาน ทางจีนนะคะ ก็เลยจะทำ CSCA ขึ้นมาเพื่อให้มีมาตรฐานเดียวกัน คล้ายๆกับที่เด็กจีนต้องสอบเกาเขาเข้ามหาลัยนั่นเองค่ะ แล้วใครต้องสอบ CSCA บ้าง ตอนนี้นะคะ ทางจีนประกาศมาก็คือมีอยู่ สอง ช่วง ช่วงแรกก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ย ใครสมัครทุนรัฐบาลจีน จะต้องยื่น CSCA ไปให้เขาพิจารณาด้วย ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรภาษาจีนหรือว่าอินเตอร์ก็ตาม และตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบแปด นะคะ มีแนวโน้มว่าทุกคนที่จะไปเรียนปอตรีที่ประเทศจีนเนี่ย ทั้งใช้ทุนหรือว่าไม่ใช้ทุน จะต้องสอบข้อสอบ CSCA นี้เหมือนกันทั่วประเทศ แถมยังมีเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำด้วยค่ะ ข้อสอบเป็นภาษาอะไร ข้อสอบจะมีทั้งภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ ขึ้นอยู่กับภาษาที่เราเลือกเรียน ถ้าเราเลือกเรียนหลักสูตรภาษาจีนเนี่ย แน่นอนเราต้องสอบภาษาจีน แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นอินเตอร์ เราสามารถสอบเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ แล้วต้องสอบวิชาอะไรบ้าง มีทั้งหมด สี่ วิชาค่ะ อันแรกเป็นภาษาจีนเฉพาะทาง จะแบ่งเป็น สอง สาย ก็คือมนุษยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่วนอันที่สองเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์ โดยวิชาที่ สาม กับวิชาที่ สี่ นะคะ ก็คือฟิสิกส์กับเคมีนั่นเองค่ะ โดย สอง วิชาเนี้ยทางมหาลัยจะกำหนดมาให้ว่าสาขาไหนต้องสอบฟิสิกส์ สาขาไหนต้องสอบเคมีนั่นเองค่ะ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดสำหรับคนที่มีแผนจะไปเรียนต่อปอตรีที่ประเทศจีนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปนะคะ ใครมีแผนเรียนต่ออย่าลืมเตรียมตัวสอบ CSCA กันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย